ศูนย์หัวใจ โรงพยาบาลธนบุรี บำรุงเมือง ยืนหนึ่งด้านการดูแลรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลธนบุรี บำรุงเมือง โชว์นวัตกรรมดูแลหัวใจตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการดูแลรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยคุณหมอปริญญ์ นายแพทย์ปริญญ์ วาทีสาธกิจ แพทย์ผู้ชำนาญการสาขาอายุรศาสตร์ โรคหัวใจและผู้อำนวยการอาวุโสศูนย์หัวใจ โรงพยาบาลธนบุรี บำรุงเมือง ร่วมให้ความรู้และพบปะพี่ๆสื่อมวลชน ในงานนี้ได้ก๊อบแก๊บรัตนารินทร์ แสงปราโมทย์พิธีกรและครีเอทีฟรายการแนวเซเลบริตี้ชื่อดัง บางกอกกระซิบ มาร่วมสร้างสีสันและเก็บข้อมูลค่ะในการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะหัวใจที่คนรุ่นใหม่ Work hard play hard อาจละเลย ในการดูแลเพื่อป้องกันก่อนที่จะเป็นด้วยนวัตกรรมที่ครบวงจรและทันสมัย ประกอบกับทีมแพทย์เฉพาะทางและทีมสหสาขาวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ ตอกย้ำได้เป็นอย่างดีถึงคุณภาพของการดูแลรักษา
ครับก็ปัญหาสุขภาพของคนไทยในปัจจุบันนะครับตัวของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยก็อยู่ในอันดับหนึ่งนะฮะของการเสียชีวิตและการสูญเสียเอ่อเราเรียกว่าอะไรล่ะทุพพลภาพของคนไข้นะครับอันดับสองเนี่ยเป็นโรคมะเร็งนะฮะก็ดังนั้นปัญหาโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยจึงเป็นปัญหาสำคัญที่สุดนะครับของระบบสาธารณสุขในเมืองไทยครับ ปัจจุบันนะครับ เรื่องโรคหัวใจเนี่ยเราเจอในคนไข้ที่อายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อันหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องจากการมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในสภาพสังคมปัจจุบันนะครับมีความเครียดสูงขึ้นการใช้กำลังกายน้อยลงนะฮะก็คือมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกเยอะขึ้นนะครับ มีอุปกรณ์อะไรต่างๆให้เราสะดวกสบายเนี่ยมันทำให้ต่างจากในอดีตที่มีการ ที่ต้องเดินอาหารการกินอะไรก็ไม่ได้ดีเหมือนปัจจุบันพวกนี้นำไปสู่ภาวะไขมันในเลือดสูงความดันสูงเบาหวานนะครับในวัยที่เร็วกว่าในอดีตนั่นนำไปสู่โรคหัวใจในที่สุดครับศูนย์หัวใจของโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองก็มีความพร้อมนะครับในเรื่องของห้องปฏิบัติการสวนหัวใจนะครับมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะเข้ามาทำการสวนหัวใจรักษาให้คนไข้ที่มีภาวะหัวใจวายฉับพลันได้นะครับหรือว่าในกรณีที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก แล้วเราตรวจพบว่าเป็นโรคหัวใจอันนี้ก็สามารถนัดมาทำการ ทำบอลลูนฉีดสีนะฮะดูหลอดเลือดหัวใจทำบอลลูนขยายได้เช่นเดียวกันครับ ในผู้ที่ป่วยนะครับก็อยากจะฝากให้ระมัดระวังนะครับ ลดปัจจัยเสี่ยงที่มีในตัวเองลงให้มากที่สุดนะครับกินยาตามแพทย์สั่งแล้วก็มาตรวจตามแพทย์นัดนะครับในกรณีที่ยังไม่ป่วยก็ขออวยพรให้อย่าอย่าป่วยนะครับอย่ามีโรคหัวใจเลยจะดีที่สุด วิธีที่จะอวยพรบางทีมันอาจจะไม่ช่วยนะฮะ วิธีวิธีที่ปฏิบัติให้ตัวเองได้นะฮะทำทำดีให้ตัวเองได้คือลดปัจจัยเสี่ยงของตัวเองลงนะครับใครสูบบุหรี่ก็เลิกสูบบุหรี่นะครับใครอ้วนก็ลดน้ำหนักลงใครกินมันเยอะๆมีไขมันสูงๆหรือใครตรวจพบว่ามีความดันหรือน้ำตาลสูงพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ครับ
นะคะที่ศูนย์หัวใจนะคะธนบุรีบำรุงเมืองเนี่ยได้ความรู้นะคะเยอะมากแล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานเยอะแล้วก็มีภาวะปัจจัยเสี่ยงนะฮะแล้วก็ได้มาพูดคุยกับ คุณหมอปริญนะฮะก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องมาตรวจแล้วก็อยากให้คนทางบ้านนะฮะถ้าถ้าเกิดไม่ต้องรู้สึกหรอกฮะว่ามีภาวะเสี่ยงไหมในช่วงวัยเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยฮะสามารถที่จะมาตรวจได้เพื่อเช็คสภาพร่างกายตัวเองเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความแข็งแรงที่ยั่งยืนนะฮะก็อยากเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมนะฮะหรือว่าคนที่มีภาวะปัจจัยเสี่ยงนะฮะทางโรคหัวใจนะฮะก็สามารถมาได้ที่ศูนย์หัวใจนะคะธนบุรีบำรุงเมืองนะฮะไม่ไกลด้วยนะฮะใจกลางเมืองแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษาก่อนได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิด ได้ แพทย์วินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยตัวเองมีภาวะเสี่ยงเนี่ยก็อย่ารอช้าฮะในการที่จะทดลองกับเครื่องมือซึ่งต้องบอกเลยที่นี่เนี่ยทันสมัยแล้วก็ตรวจออกมาเนี่ยเป๊ะมากตัวเองได้ลองมาแล้วมั่นใจเลยค่ะว่าตัวเองจะต้องดูแลชีวิตต่อไปยังไง ค่ะ